จากยอดผู้ติดเชื้อปัจจุบันในระดับประเทศ ผู้ป่วยในวันนี้นะเจ้าอยู่ที่ 3,759 ราย ผู้ป่วยสะสม 116,113 ราย และเสียชีวิต 860 ราย สถานการณ์โควิดจังหวัดน่านนะเจ้า มีผู้ป่วยยอดสะสม 122 ราย รักษาหาย 112 รายนะเจ้า แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว 2 รายนะเจ้า
มวล มนุษยชาติตังหลาย ล้มป่วยเจ็บต๋ายมากมายแต่เล่า ภัยร้ายวิกฤตโควิด-19 ไวรัสเขย่าติดเข้าเหลือกิน ต้นตอโรคนั้น อู่ฮั่นเมืองจีน ตอนนี้โบยบินไปทั่วถิ่นโลกแล้ว
เจ้า สวัสดีป้อแม่ปี้น้องชุมชนตำบลขึ่งทุกท่านเน่อเจ้า เสียงตี้ป้อแม่ปี้น้องได้ยิน เป๋นเสียงของลูกจ้างโครงก๋านมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วหื้อกับประเทศนะเจ้า หรือว่า U2T วันนี้หมู่เฮาจะมาประชาสัมพันธ์ก๋านรณรงค์เกี่ยวกับสถานการณ์แพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019
มาร่วมกั๋นฉีดวัคซีนเพื่อป้องกั๋นตั๋วเองเนาะค่ะ แล้วก็คนรอบข้าง ทุกคนจะได้ปลอดภัย
ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ มาฉีดวัคซีนป้องกันโรคระบาดของโควิด-19 ครับ
พ่อแม่พี่น้องนะครับ ประชาชนในพื้นที่ท่านใดยังบ่ได้ตัดสินใจที่จะฉีดวัคซีนนะครับ วัคซีนทุกชนิดนะครับ ดีหมด คือถ้าเฮาฉีดเข้าไปแล้ว มันก็จะมีการสร้างภูมิป้องกันเชื้อโรคในร่างกายนะครับเนาะ บางชนิดอาจจะต้านได้น้อย บางชนิดอาจจะต้านได้นัก เฮาบ่ต้องไปรอครับ เฮาฉีดหื้อป้องกันร่างกายเฮาเหียก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีเจ้า หมู่เฮา U2T ตำบลขึ่ง ขอเจิญจวนป้อแม่ปี้น้องมาฉีดวัคซีนกั๋นนักๆ เน่อเจ้า โดยวัคซีนตี้รัฐบาลนำเข้ามาเป๋นวัคซีนตี้มีคุณภาพ ได้ฮับก๋านรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วว่าปลอดภัย ปัจจุบันมีคนฉีดกั๋นอย่างแพร่หลายทั่วโลก มีคนฉีดมากกว่า 10 ล้านคนแล้วเจ้า นอกจากนี้ยังเป๋นก๋านเร่งสร้างภูมิคุ้มกั๋นหมู่หื้อกับประเทศไทยของเฮา เข็มฉีดยาบ่ได้น่ากลัวอย่างตี้กึ๊ด ขอเจิญจวนป้อแม่ปี้น้องมาฉีดวัคซีนกั๋นนักๆ เน่อเจ้า
วิถีชีวิตต้องคิดปกป้อง อย่าหื้อบกพร่อง